สวัสดีครับผมช่างจอยอีสานบ้านของเฮาครับผมคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมา ชมสวนหน้าบ้านก็เป็นหน้าบ้านอาวผมนี่นะครับ
เฮ็ดงานเฮ็ดนี่ ช่วยอีกหน่อย
ช่วยหน่อยแล้วก็จะได้เผ็ด
เก่าสิ
ครับผมพื้นที่ก็บ่หลายครับก็มีม่วงแหน่ มีบักฮี้แหน่ล่ะครับปลูกไว้ได้กินภายใน ครอบครัวครับผม ก็แจกพี่แจกน้องนำแหน่ไปซั้นล่ะครับ ให้หมู่ให้พวกนำแหน่ไปซั้นล่ะครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ครับลูกก็กำลังงามครับผม ครับรังผึ้งก็มีครับเพิ่นก็อาศัยนี่หลายปีแล้วครับเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่เรื่อย อันนี้ก็เบี้ยบักเขียบครับฝนตกนี่ก็จะเอาลงไปปลูกนาแล้วครับในสวนมีนามันก็มีหลายอย่างอยู่ครับแต่ผมจะ พาไปเบิ่งไปถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งจักมื้อครับ ครับผมก็บักมี่ก็มีพอได้กินครับกำลังหน่วยใหญ่ครับผม สุกพุ่นล่ะครับก็จะได้กิน ครับ รังผึ้งก็มีครับ ผึ้งรังนี้ก็อาศัยนี่หลายปีแล้วครับ ก็เที่ยวไปเที่ยวมาเรื่อย แล้วคนคุ้มนี่เขาเจ้าก็บ่ทำร้ายเพิ่นนะครับ เพิ่นก็เลยเที่ยวไปเที่ยวมา ครับ มะละกอแล้วบักหุ่งก็มีหลายต้นอยู่ครับ ข้างหลังบ้าน ดอกแคป่า ก็พอได้เก็บกินกับป่นอยู่ครับยามมื้อเช้า มีชะอมแหน่ บักหุ่งนำแหน่ ต้นกล้วยก็พอได้กินครับ ครับ ปลูกกล้วยไว้ก็พอได้กินหมาก กินหน่วยอยู่ครับ ใบก็พอได้ไปหมกนั่นหมกนี่อยู่ ไปครับ เดินชมขึ้นไปเรื่อยๆครับผม ว่าจะมีอิหยังแหน่ เขาเจ้าก็ปลูกไว้ รอบบ้านนี่แหละครับ ก็พื้นที่ก็บ่กว้างปานใดดอกครับ แต่ว่าก็เพิ่นก็ปลูกไว้หลายอย่างครับ พอได้กิน ครับผม อันนี้ก็เป็นผักหวานบ้านครับ อันนี้ก็บักมี่ครับ ปลูกไว้ก็อย่างละต้นสองต้น ก็พอได้กินอยู่ครับ กล้วยก็มีกล้วย มีตะไคร้แหน่ นี่ก็ต้นกระทกรกครับ อันนี้ก็ตะไคร้ปลูกไว้อ้อมบ้านอ้อมรั้วก็พอได้ใส่ต้มไก่ต้มปลานั่นแหละครับ ครับผม อันนี้ก็เป็นมะม่วงแรดครับ ปลูกไว้3 ปีก็ได้กินหน่วย2 ปีแล้วครับ ซื้อกิ่งพันธุ์มาปลูกครับ
เป็นอิหยัง
โอ้ยไก่ลองเฮาเนี่ยอันเถาะ
ท่านแล้วเราเป็นที่นี่
เออ
ตัดตัว ขั้นเขียว
มามาครับ มาบักม่วงไปกิน ก็พอได้กินอยู่ครับ ต้อยไปเถอะบ่มครับผม
โอ้ยเรียบสับ แม่งเอ้ย พูดไม่เหลียง ไม่ว่ากัน
อะไรคือบ่เกิน น้ำคือบ่เกิน
อยากไฟดีๆปลั๊กไฟมันบ่ดีเหรอ
มันคือบอกให้เปลี่ยน
เอาเงินมาซื้อซะ เปลี่ยนใหม่
อันนั้นวันหน่วยหนึ่งเหลืองๆ
ไหนเนี่ย
เออ อันน่ะในๆน่ะ
เนี่ย
เออละ มงแซ่บตัวนี้
แซ่บหมูแซ่บ สุกบ่แหลมสุกบ่เนี่ย เอาไป เอาไป
มงแหลดนั่นสุกหรอวะ
แล่น นั่นล่ะแล่น
เอาไปบ่มบ่
เออ
บักม่วงแหลด
เออ แก้มแดงเลย
มันเหมือนบักม่วงกินสุกเนาะ
ม่วงตะม่วงกินสุก สูงๆหมดเลย
เออพุ่นละยิงสูงพุ่นน่ะ
พูด ว่า
เอาได้วะ
ได้ เอาหาแม่แม่ แม่นแม่นเบิด เอาแม่งซองมาแล้ว โอ้
โดน
โดนซ้ำ
บ่เข้าฮอดตะกร้อ
พ่อแม่หน่อยพูด ขาดมันยัง
ครับข้างหัวทั้งปีกะเป็นข่าครับผม ปลูกไว้ได้ใส่ต้ม เป็ดต้มไก่ต้มปลา ครับผมทางนี้ก็เป็นบักนาวครับบักนาวตัวนี้ก็กินอยู่หมดปีเอารด ดกหลายเป็นอยู่ตลอดบักนาวตัวนี้ ก็บ่ปลูกไว้หลายครับปลูกไว้ต้นสองต้น
มันแก่หมา
มาขอเพิ่นปลูกไว้นาจักต้นสองต้นนี่ครับพอได้กินอยู่นา ขอตอนเอาจัก งาสองงาครับปีกายกับตอนนี้สองงาก็ยังอยู่แต่ว่าก็บ่ทันเป็นหน่วยครับอยู่นาก็ได้ ครับอยู่แบบพอเพียงครับปลูกกับต้นสองต้นก็บ่ได้ขาย บ่ได้ซื้อ ก็ พอได้กินในคุ้มนี่ครับ มีพี่มีน้องมาเก็บกินนำแหน่ครับแจกพี่แจกน้องนำแหน่ครับผม ดกกระดกปวดดกปวดอะ
ตัวที่หลัง
กินอยู่หมดปีมองหน้าตัวนี้ ครับผมก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับเนาะขอบคุณที่ตาม สวัสดีครับ